ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวร้อยเอ็ด เรื่องกรมโยธาธิการเปิดตัวแอปพลิเคชันเรียกช่าง บริการข้อมูลช่าง หาช่างครบจบงาน กรมโยธาธิการและผังเมืองได้เล็งเห็นความต้องการของประชาชน ที่ต้องการปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน ซึ่งเป็นงานขนาดเล็ก เช่น เดินสายไฟ วางท่อประปา ติดตั้งและซ่อมเครื่องปรับอากาศ ประตูหน้าต่าง มุงลวด เหล็กดัด เฟอร์นิเจอร์ ทาสี ปูกระเบื้อง มุงหลังคาและอื่น ๆ แต่ไม่สามารถหาช่างหรือผู้รับจ้างมาดำเนินการได้ หรือหาช่างได้แต่ได้ช่างที่ไม่มีคุณภาพ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อประชาชน ดังนั้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน กรมโยธาธิการและผังเมือง จึงได้จัดทำแอปพลิเคชันเรียกช่าง โดยรวบรวมช่างประเภทต่างๆ พร้อมคัดกรองคุณภาพเบื้องต้น และนำข้อมูลช่างจากทั่วประเทศ ในพื้นที่ เจ็ดสิบหก จังหวัด ในระบบอย่างต่อเนื่อง และอัปเดตข้อมูลช่างตลอดเวลา โดยสามารถค้นหาได้จากพื้นที่ให้บริการ ประเภทงานของช่าง วงเงินขั้นต่ำในจำนวนของการรับงาน ทั้งนี้ประชาชนสามารถใช้แอปพลิเคชันเรียกช่างได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด และสามารถติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ กรมโยธาธิการและผังเมือง โทร ศูนย์สอง สองเก้าเก้า สี่สี่เจ็ดสอง